สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยผมตั้งใจจะมาแนะนำหนึ่งปืนที่น่าเล่นนะครับ นั่นก็คือเจ้าปืน MX-4 gen สอง นั่นเองนะครับ ซึ่งโดยรวมของเจ้าปืนนี้แล้วเนี่ยเป็นอีกหนึ่งปืนที่น่าใช้นะแต่มันไม่ค่อยโดดเด่นแค่นั้นนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าความแรงของเจ้าปืนนี้เนี่ยมันไม่ได้แรงมากนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอยู่ในระดับกลางๆซะมากกว่านะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นของเจ้าปืนนี้เลยนะครับ นั่นก็คือการเกาะกลุ่มกันของกระสุนปืนนั่นเองนะครับ เห็นไหมล่ะครับท่านผู้ชมเพียงแค่เราคุมแรงดีดของปืนเนี่ยกระสุนปืนก็อยู่รวมกันได้โคตรดีเลยนะครับแล้วในส่วนถัดมาต่อจากนี้เนี่ยเราจะทำให้ปืนนี้เล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็พลิ้วไหวขึ้นนั่นเองนะครับ
Double kill.
เป็นยังไงล่ะครับท่านผู้ชมนี่ขนาดเราเว้นระยะห่างออกมาตั้งไกลนะครับแล้วก็ที่สำคัญเราโกดจัมยิงด้วยกระสุนปืนยังตรงตัวศัตรูอีกอ่ะและทั้งมวลทั้งหมดนี้ก็จะเป็นความโดดเด่นของเจ้าปืน MX-4 นะครับเอาละครับท่านผู้ชมฟังตรงจุดนี้เนี่ยมานานพอสมควรแล้วถ้าอย่างนั้นแล้วเราเอาเจ้าปืน MX-4 ไปลุยในเกมพร้อมกันเลยก็แล้วกันนะครับ
Double kill. Multi-kill. Special force. Special double kill.
อ่าแล้วผมมาถูกเวลาพอดีเป๊ะเลยครับท่านผู้ชม ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยเราไปสั้นไวก็แล้วกันครับท่านผู้ชม
Sin City wasn't made for you.
Headshot. Double kill.
ไม่ได้นะครับแม่สาวน้อย เอ็งจ้องจะวิ่งอย่างเดียวเลยนะครับเพื่อนหยุดความคิดนั้นเอาไว้เดี๋ยวนี้เลยนะเฮ้ย
Double kill. Grenade. Double kill.
อื้อหือเป็นยังไงล่ะท่านผู้ชม เออแต่รอบนี้พี่ได้มุมยิงเว้ยไอ้น้องเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องกระโดดอีกแล้วครับท่านผู้ชม อื้อหือท่านผู้ชมยิงศัตรูหายอย่างไวเลยครับ
Double kill. Double kill.
ผมตัดยาไปหนึ่งคนแล้วนะครับเพื่อน
Okay.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่ทันแล้วว่ะท่านผู้ชมอย่างนี้มันยากแล้วครับ เฮ้ยดวงของผมเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชมเอาล่ะผมขอแก้มืออีกรอบนึงก็แล้วกันนะครับมาสิรอบนี้พ่อจะยิงให้หนักเลย
Grenade.
Sniper หนึ่งคนม่องเท่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เอาสิก่อนหน้านี้เองยิงใครล่ะครับเพื่อนรอบนี้ผมขอล้างแค้นคืนหน่อยก็แล้วกันนะครับ
A few moments later.
โอ้ยศัตรูแม่งเหลือกันตั้งสามคนเลยเหรอครับเนี่ย ไม่มีใครหยุดผมอยู่แล้วครับท่านผู้ชมนาทีนี้
Grenade.
เป็นยังไงเอ่ยอยากที่จะอยู่โดนระเบิดสูตรผมขนาดนั้นเลยเหรอครับ
Special point. Special kill.
ไม่มีใครหยุดผมอยู่จริงๆนะครับเนี่ยท่านผู้ชมทำเป็นเล่นไป อืมศัตรูเขาเหลือแค่สองคนเท่านั้นแล้วครับท่านผู้ชม
Special point. Grenade.
It's over. Go home.
ผมไม่มีความจำเป็นต้องรีบอยู่แล้วครับท่านผู้ชมในเมื่อเรารู้ตำแหน่งของศัตรูครับ ให้ตายเถอะศัตรูเขาหลบอยู่อีกมุมนึงเหรอครับเนี่ย โอเค อย่างน้อยผมก็ตัดได้หนึ่งคนแล้ววะท่านผู้ชม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีก็แล้วกันครับ
Double kill.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Double kill.
เจอแล้วหนึ่งคนครับท่านผู้ชม
Twenty minutes later.
Grenade. Double kill.
อืม ศัตรูเขาน่าจะเหลือแค่คนเดียวแล้วครับ ศัตรูแม่งโคตรโชคดีเลยอะครับท่านผู้ชมที่มันปิงครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยผมเองก็รอดไปแล้วนะครับหน้าจังหวะนั้น โอ้ให้ตายเถอะโดนอย่างนี้แล้วผมเซ็งเลยว่ะเฮ้ย ผมเจอแล้วหนึ่งคนครับท่านผู้ชม ผมต้องเล่นงานเขาก่อนเลยครับท่านผู้ชม เพราะศัตรูเขาทำผมเอาไว้เจ็บแสบมากเลยนะครับเนี่ย ในคอมยังไม่มีใครครับท่านผู้ชม
ไปคุยกับลากมะม่วง
ให้ตายเถอะแม่งจ้องจะเล่นงานผมอย่างเดียวเลยนะครับ
No, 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 no.
ให้ตายเถอะอย่างนี้เราจะสู้ยังไงไหวเว้ย ศัตรูเขาเหลืออยู่แค่คนเดียวเท่านั้นครับ เอ้ย ทีมผมแม่งก็ฟรีกันสองคนอีก เราต้องเอาจริงเอาจังนิดนึงนะครับจังหวะนี้ ผมไม่มีความจำเป็นต้องรีบนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ให้ตายเถอะผมทำไปหมดทุกอย่างแล้วนะครับเพื่อน เพื่อนก็ฟรีอีกสองคน
Double kill. Grenade. Double kill.
อืมท่านผู้ชมเกมแม่งโคตรเดือดเลยว่ะเฮ้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ